เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่สี่ เขาบอกว่า ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างราคาซื้อ ที่ใช้อักษรย่อแทน B นะคะ แล้วก็ราคาขายที่จะใช้ ตัวอักษรย่อ S ในการแทนมันเนี่ย ของราคาชนิดหนึ่งเป็น S เท่ากับ สิบ บวก หนึ่งจุดสี่ B ก็คือหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาในราคา B บาทเนี่ย เวลาขายเราจะขายในราคา สิบ บวก หนึ่งจุดสี่ B นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าพ่อค้าสิบรายเนี่ยซื้อ สินค้าดังกล่าวมาด้วยราคาเท่านี้เลย มี แปดสิบ แปดสิบห้า เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบสอง แปดสิบหก เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ หกสิบเก้า บาทตามลำดับ เขาให้เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของราคาขายของสินค้าชนิดนี้ ข้อนี้นะคะก็สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยอันแรกเลยก็คือความสัมพันธ์เชิงเส้น ของข้อมูลสองข้อมูล นอกจากนี้นะคะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเขาให้เป็นราคาซื้อมาซึ่งราคาซื้อเนี่ยคือ B แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากถามอ่ะ มันคือค่าเฉลี่ยของราคาขายค่ะ ข้อนี้ทำยังไงดี ให้ราคาซื้อมาแต่ดันอยากได้ราคาขาย คำตอบก็คือเราต้องหาผ่าน ความสัมพันธ์อันนี้ถูกปะ อ่า น้องๆจำได้ไหมคะว่าถ้ามีข้อมูลสองตัวมีความสัมพันธ์กันแบบเชิงเส้น เราสามารถสรุปได้ว่าอะไร เราสามารถบอกได้ว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูล S แล้วก็ข้อมูล B อ่ะ ก็จะสัมพันธ์กันแบบนี้เหมือนกันเนาะพูดง่ายๆนะคะก็คือ S bar เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ บวก หนึ่งจุดสี่ B bar นั่นเอง อ่า ซึ่ง ข้อนี้เขาอยากได้ค่าเฉลี่ยของราคาขายใช่ปะซึ่งมันก็คือตัวนี้ถูกไหมมันคือ S bar ค่าเฉลี่ยของราคาขาย แล้วจากความสัมพันธ์อันเนี้ยสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยก็มีแค่ S bar กับ B bar ซึ่ง S bar คือสิ่งที่เราอยากหาแปลว่าเราต้องหา B bar มาใส่ให้ได้ถูกไหม ซึ่ง B bar เราก็หาได้ถูกปะเพราะว่าเขาให้ B มา เขาให้ข้อมูลมาว่าเนี่ยเราซื้อสินค้ามาเท่านี้ ถ้าเราอยากได้ B bar ก็แค่เอาข้อมูลตรงนี้มาเฉลี่ยนั่นเองถูกปะ อ่าเพราะฉะนั้น B bar ก็คือหาได้มาจากค่าเฉลี่ยของตัวนี้แล้วก็เอามาแทนค่าถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็ทำได้แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นก็มาทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหา B bar ก่อน B bar ก็หามาได้จากการเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มารวมกันถูกไหมคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล ก็เลยเป็น แปดสิบ บวก แปดสิบห้า บวก เจ็ดสิบ บวก แปดสิบ บวก เจ็ดสิบห้า บวก เจ็ดสิบแปด บวก แปดสิบสอง บวก แปดสิบหก บวก เจ็ดสิบเก้า แล้วก็บวกด้วย หกสิบเก้า นั่นเองเนาะ บวกให้ครบทุกตัวเลย แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นพ่อค้าสิบราย ก็ต้องหารด้วยสิบ หรือว่าจะนับเอาก็ได้เนาะว่ามีกี่ตัว ซึ่งก็พบว่าเป็นสิบตัวเหมือนกัน อ่า เสร็จแล้วก็มาบวกเลขกันเลยดีกว่าค่ะ ก็บวกเป็นคู่แล้วกันเนาะ จะได้ไม่งงว่าบวกตัวไหนไปแล้วบ้าง เริ่มจาก แปดสิบ กับ แปดสิบห้า ก่อน สองตัวนี้บวกกันได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ถัดมานี่เลย เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ บวกกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ เจ็ดสิบห้า บวก เจ็ดสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถัดมา แปดสิบสอง บวก แปดสิบหก ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถัดมานะคะ คู่สุดท้าย เจ็ดสิบเก้า บวก หกสิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่ะ อ่า แล้วก็หารด้วย สิบ เสร็จแล้วก็มาบวกต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ สามร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บวก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็สุดท้ายก็บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หารด้วย สิบ ซึ่ง สามร้อยสิบห้า บวก สามร้อยยี่สิบเอ็ด นี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ออกมาเป็น หกร้อยสามสิบหก ค่ะ แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อยู่ แล้วก็ส่วนด้วย สิบ หกร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ออกมาเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ อ่า แล้วก็ส่วน สิบ อยู่ ซึ่งการส่วน สิบ เนี่ยมันก็คือเปลี่ยนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เนาะ ก็เลยเป็น เจ็ดสิบแปดจุดสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยได้ออกมาว่า B bar เนี่ยเป็น เจ็ดสิบแปดจุดสี่ หรือก็คือค่าเฉลี่ยของราคาซื้อคือ เจ็ดสิบแปดบาท สี่สิบ สตางค์นั่นเองเนาะ แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้อยากได้ค่าเฉลี่ยของราคาซื้อ เขาอยากได้ค่าเฉลี่ยของราคาขายถูกไหม แต่ว่าเราก็หาได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า B bar ของเราอะคือ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ อยากได้ S bar ก็แค่คิดเลขแล้วค่ะ อ่า ก็คือเอา เจ็ดสิบแปดจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ ได้คำตอบเท่าไหร่มาบวกไปอีกสิบ ก็จะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยของราคาขายแล้ว เพราะฉะนั้นก็มาคิดเลขกันค่ะ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ สำหรับการคูณทศนิยมเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่จุดทศนิยมตรงนี้ให้เห็นก็ได้นะคะ เพราะว่ามัน ไม่ได้มีผลอะไร ก็คือการคูณทศนิยมเนี่ยจริงๆแล้วเวลาคูณนะคะ ให้น้องๆเอา ให้แบบตัดทศนิยมทิ้งไปก่อนเลยอะ คือเอาแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คูณ สิบสี่ ให้เสร็จ ได้คำตอบเท่าไหร่เนี่ยค่อยมาดูอีกทีเนาะว่าทศนิยมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งวิธีการดูว่าทศนิยมอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ให้ดูว่า ตัวที่เอามาคูณเนี่ยทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง อันนี้มีหนึ่งตำแหน่ง อันนี้มีหนึ่งตำแหน่ง เอามาบวกกันจะกลายเป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะต้องมีทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า นี่คือวิธีการดูเนาะ แต่ว่า ก่อนอื่นต้องมาคูณให้เสร็จก่อนค่ะ เอา เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คูณ สิบสี่ สี่ สี่ เนี่ยได้ สิบหก ทด หนึ่ง สี่ แปด สามสิบสอง บวกอีกหนึ่งเป็น สามสิบสาม ทด สาม สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สาม เป็น สามสิบเอ็ด ค่ะ ถัดมา หนึ่งคูณสี่ เป็น สี่ หนึ่งคูณแปด เป็น แปด แล้วก็ หนึ่งคูณเจ็ด ก็ได้ เจ็ด บวกเลขเร็วค่ะ ดึงหกลงมา สามบวกสี่ เนี่ย เป็น เจ็ด หนึ่งบวกแปด เนี่ย เป็น เก้า แล้วก็ สามบวกเจ็ด เป็น สิบ ค่ะ คูณเสร็จแล้วก็ดูทศนิยมใช่ไหม อันนี้มีหนึ่งตำแหน่งบวกอีกหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นสองตำแหน่ง ฉะนั้นที่คำตอบของเราก็นับไปค่ะ สองตำแหน่งจากข้างหลังเลย หนึ่ง สอง ใส่จุด แปลว่า เจ็ดสิบแปดจุดสี่ คูณกับ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดหก อ่า ก้อนหลังได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดหก เนาะ แล้วก็อย่าลืมบวกอีกสิบ ถึงจะได้ S bar ออกมา ซึ่งพอบวกสิบเสร็จปั๊บ มันจะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดหก นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่า สินค้านี้ มี ราคาขาย เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าจุด เจ็ดหก บาทนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการทำข้อสี่ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกมาว่า ราคาซื้อกับราคาขายเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเชิงเส้นเนาะเป็น S เท่ากับ สิบ บวก หนึ่งจุดสี่ B ซึ่งการที่มันมีความสัมพันธ์กันเชิงเส้นแบบนี้มันหมายความว่าค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์เชิงเส้นกันด้วยนะคะ เราก็เลยได้ความสัมพันธ์อันนี้ออกมาด้วย ซึ่งข้อนี้เขาอยากได้ S bar แล้วเขาให้ B มา เราก็ต้องหา B bar ให้ได้เนาะแล้วพอเอามาแทนค่าเนี่ยก็จะได้ S bar ออกมาเลย เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็เลยเสร็จแล้วนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือน
อืม
ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ